เจ็ดโมงกินนมแปดโมง แล้วแล้วก็ให้ติ๊กให้เจ้าหน้าที่ติ๊กแล้วก็เซ็นชื่อว่าใครเป็นคนแจ้งในรอบ
เดี๋ยววันนี้มันเก็บไปก่อนนะ
วันนี้วันนี้อาจจะต้องรบกวนเก็บเดี๋ยวพรุ่งนี้
ย้ายไม่ต้องย้ายใช่ไหม อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงอยู่ที่นี่เหรอครับ
อันนี้มันทำคู่ขนานก็คือเรา
ออกแล้วไม่นานแล้ว
ครับเราต้องหาฝาฝูงแม่รับด้วยครับก็มีเจ้าหน้าที่เขาติดตาม
ปกติมันปกติเคยเห็นไหมเคยเคสเนี่ยมีเคยมีไหม
โอ้เยอะฮะ
เยอะเหรอ
เยอะ
เหรอ
ว่าของเก็บไว้ก่อนครับมีของพวกยาพวก
ได้ได้มันต้องแช่ตรงไหนไหม
ไม่ไม่ต้องให้เป็นเหมือนเป็นสต็อก
อ๋อได้ได้มันไปไว้ที่สำนักงานที่อะไรก็ได้นะ เดี๋ยวฝากคุณดูได้ จะมาที่นี่ใช่ไหม
ช้างผ่าน
ครับ
โอ้
ตรงมาลอยลอยลอยมันเมื่อคืนนี้นะ
แสดงว่ามันมีสูงกว่าที่จะอยู่ที่ในหมู่บ้าน
ครับ
อืม
มาตัวเดียว
บ้านก็ช่วยกันพิสูจน์ดูนะตอนนี้
ในรัศมี สองสามโลแล้วไม่มีรอยตัวใหญ่
ยังไม่รู้อะไรเลย
เดียว
อืม
แค่นี้นะ
ไม้มาจากที่ไกลเพื่อว่ากลัวช้างแม่ช้างจะได้กิน
อ๋อ
มาจากไกลมันก็เลยใช้เวลาหน่อย
อ๋อเราต้องส่งช้างมาไกลเรียบร้อยเลยไหม
การตรวจร่างกายภายนอกก็ค่อนข้างผอมอะค่ะกว่า
อืมอืม
กว่าขนาดปกติ แล้วก็มีแผลตามตัวบ้าง แล้วก็จะมีแผลหลุมค่อนข้างลึกอยู่ที่ข้างก้นข้างขวา
อืม อืมอืม
ก็ตอนนี้ก็คือให้ยาปฏิชีวนะไปแล้ว
โอเค อืมอืม
ทำแผลแผนทำแผลอะไรก็วางไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ประมาณนี้ ทางนี้ก็ประเมินอีกทีก็คงหลังจากผลเลือดแล้วก็เดี๋ยวเราประเมินวางแผนการรักษาหรือการดูแลต่อไปค่ะ
เห็นว่าจะต้องมีการปรับสูตร เรื่องของนมให้เขา ตรงนี้เราเรียบร้อยยังครับผมดำเนินการเรียบร้อยไหม
ตอนนี้กำลัง on processing อยู่ค่ะ เพราะว่า
อืม
เราก็ต้องดูว่าขนาดนมที่ให้เนี่ย พอเขากินเข้าไปแล้วเขาถ่าย
อืมอืม อืม
เหลวไหม หรือว่าถ่ายแข็งเกินไปหรือเปล่า ก็ต้องค่อยๆ ปรับกันไปตอนนี้ค่ะ
อืม
เห็นว่าก่อนหน้านี้เขามีภาวะท้องเสียเล็กน้อยด้วยถึงต้องปรับนมมันใช่ไหมฮะ
มีเล็กน้อย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ตอนนี้สภาพการรักษาหนักใจในเรื่องไหนบ้างครับผม การดูแลเขา
ก็อย่างที่บอกไปว่าจะต้องประเมินจากการตรวจร่างกายจากผลเลือดก่อน
เออผมด้วย
เราก็จะได้ดูว่า โอเค ตอนนี้มันน่าเป็นห่วง
โอเค
ตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าค่ะถึงจะตอบได้
อืมอืมอืม อืม
ว่ามันเขาเริ่มมีแฟนคลับแล้วนะฮะ ก็ส่งพวกเรามาดูนะ
ก็
เขาห่วงใยว่าโอกาสรอดเขาจะมีไหมฮะ
ก็ก็ ก็ตอนนี้ก็ยังดูแลอยู่อะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวประเมินกันไปวันต่อวัน แล้วก็ สุขภาพเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะแจ้ง
โอเค
ไปทีภายหลัง
หัวนั่งอืม
แต่ณเวลานี้
ใช่
หัวนั่งไงประสาน
สภาพยังดีอยู่
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรน่าห่วงค่ะ
เบอร์ผมมันหายหน้ามาก
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าก็ต้องดูเรื่องการปรับอาหารเรื่องร่างกายว่าเราเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาเขาผ่านอะไรมาบ้าง
หน้า ศูนย์
ก็ต้องประเมินหลังจากการทราบการตรวจ
โอกาสที่ที่เรากังวลเนี่ยคือความคุ้นเคยกับคนเนี่ยเราถึงพยายามที่สร้าง
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
bubble phone
เพราะว่าเราต้องการให้เขาไปอยู่กับแม่รับให้ได้มากกว่า
อืม
แล้วเขาจะได้ไม่ต้องติดคน
อ๋อ
คีย์คือเขาเป็นสัตว์ป่า
อืม
เขาเป็นช้างป่า เพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะให้เขากลับไปอยู่ในบ้านก็คือในป่าของเขา
อ๋อ มันมี
คาดคาดหวังมากน้อยแค่ไหนครับที่จะเจอ
ตอบไม่ได้ค่ะ